ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวของหลวงปู่ชอบและพญานาคนั้น เป็นเรื่องที่สร้างปาฏิหาริย์อย่างยิ่ง ซึ่งหลวงปู่ชอบนั้นสามารถนั่งกำหนดจิตดูได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อคราวท่านนำหมู่คณะพระสงฆ์ธุดงค์ข้ามไปฝั่งลาว และปักกลดอยู่ใกล้หมู่บ้านลาว ไม่ไกลจากแม่น้ำโขง หลังจากท่านฉันภัตตาหารแล้ว ชาวบ้านได้นำบาตรของท่านไปล้าง และเทเศษอาหารลงไปในน้ำโขง และได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น ณ ขณะนั้นท่านก็ได้ยินเสียงตลิ่งพัง ครืดครืด พร้อมกับชาวบ้านที่อยู่ริมตลิ่ง วิ่งหน้าตาตื่นตกใจหนีมาหาท่าน ท่านกำหนดจิตตรวจดูก็รู้ทั่วทั้งหมด พอชาวบ้านวิ่งมาถึงก็เล่าให้ท่านฟังว่า ในแม่น้ำโขงที่ใสๆ อยู่ๆก็ขุ่นคลัก เหมือนมีอะไรกวนน้ำ จนน้ำเป็นวงใหญ่ รุนแรง แรงหมุน ทำให้คลื่นน้ำมากระทบตลิ่ง จนตลิ่งพังทลายลง ถ้าวิ่งหนีไม่ทัน มีหวังจมลงไปในน้ำวนแน่ๆ หลวงปู่ทราบแล้วว่า พญานาคในลำน้ำโขง มีความโกรธที่คนเหล่านั้น เอาน้ำพริก เอาน้ำปลาร้า ไปเทถูกตัวเขา ซึ่งเขาอยู่แถวนั้นพอดี เขาจึงใช้ลำตัวฟาดมาด้วยแรงฤทธิ์ ทำเอาน้ำวนและตลิ่งพัง หลวงปู่ชอบจึงบอกชาวบ้านว่า อย่าเอาน้ำพริกน้ำปลาร้าเศษกับข้าว ไปเทลงในน้ำอีกเด็ดขาด ต่อมามีพระรูปหนึ่งถือดี ไม่เชื่อฟังหลวงปู่ชอบ วันหนึ่งแอบเอาเศษอาหารไปเทลงในแม่น้ำ ก็เกิดอาเพศ น้ำหมุนวน ตลิ่งพัง จนต้องรีบวิ่งหนี แทบเอาชีวิตไม่รอด หลังจากนั้นทุกคนก็ยอมเชื่อฟังหลวงพ่อแต่โดยดี เมื่อเข้าพรรษาหลวงปู่ชอบได้จำพรรษาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ไม่ไกลแม่น้ำโขงนัก คืนหนึ่งพญานาคตนนั้นได้ขึ้นมาถวายความเคารพหลวงปู่ ที่ได้ห้ามคนไม่ให้ทิ้งเศษอาหารลงในแม่น้ำ ทำให้น้ำสะอาดอยู่สบาย นาคตนนั้นส่วนหัว มานมัสการที่ปากถ้ำส่วนหางยังอยู่ที่ฝั่งน้ำโขงซึ่งห่างไกลเป็นกิโลเลยทีเดียว หลวงปู่ชอบเล่าว่า เราพบว่าเขาสร้างกรรมไว้โดยไม่ตั้งใจคือ เมื่อชาติก่อนเขาเป็นชายหนุ่ม ผู้มั่นในศีลห้าแต่วันหนึ่งถือวิสาสะว่าคุ้นเคย ได้ถือมีดของพระสงฆ์ไปใช้เป็นของส่วนตัว ด้วยกรรมนี้เมื่อตายไป จึงมาเกิดเป็นพญานาค แม้แสดงฤทธิ์ได้แต่อับวาสนา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่